วันนี้มีสติกเกอร์ซิ่งสติกเกอร์ตัวใหม่เข้ามานะคะ แผ่นหนึ่งก็20-30 บาทนะคะ มาหน้าร้านได้เลยเดี๋ยวให้ดูว่ามีว่าอะไรบ้าง อะไรนะพี่รักน้องนะ นี่น้ำท่อมน้ำท่อม ไม่มีหรอกใบขับขี่โอ้โห
ครับ
จ้าสุดๆเลย วัยรุ่นธรรมชาติ โอ้ย
มาดู
โคตรอัปเกรดอะครับ น้องๆดูดิ กูไม่ได้ติดโควิดนะคะกูติดน้ำท่อม พลังท่อมอุ้ยอันนี้เท่ทุกคนดู นี่ใครอยากได้ไหนแคปรูปเลยพลังใบก็ได้อุ้ย
เฮ้ยรถนี้แม่งสวยมากเลย
เอ้ยจี๊ดอ่ะเออรถนี้แม่งจี๊ดผักเขียว420เอา
อะไรเนี่ย
มีขวดมาด้วยนะคะ นี่แบบนี้ก็มีนะแบบซิ่งนะคะ
อันนี้เออ่านแค่นี้อ่านไม่ออก
<laughs> นี่ไม่เคยลำบากอย่าปากดี สาระไม่ค่อยดีหน้าตาดีไปวันๆมาสั้นเราได้ไงผมใช้เงินไทยนะคะ จะแรงแค่ไหน ไม่ไวเท่าตีนเมีย รับจ้างซิ่งวิ่งสร้างตัว นี่พลังน้ำท่อม ยันทุกใบนะ เฮ้ยมันได้วะมันได้วัยรุ่นพลังใบ
เฮ้ยเดี๋ยวไปติด125ม่วงแต่
นี่ดูดิ
นี่ กู้ทุกอย่าง
ยกเว้นระเบิด กู้ระเบิดไม่ได้ใช่ปะอุ้ยมีเต็มเลยอ่ะลูกค้าใครสนใจเข้ามาหน้าร้านได้เลยนะคะ อย่างซิ่งอะครับน้องๆผมไม่มีแดกแต่แปลกเพื่อเรียกเสียเนี่ยแบบนี้ก็มีนะคะ แผ่นหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ20-30 บาท ลูกค้าวัยรุ่นจับเลยแผ่นใหญ่แบบนี้นะคะ ใครสนใจรีบมาหน้าร้านได้เลยค่ะ